ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอรีวิวนะคะ จากวัสดุเหลือใช้อย่างพวกแก้วนะคะ ไม่มีคู่นะคะ เราก็จะเอามาทำที่ปลูกแคคตัสนะคะ กระถางปลูกแคคตัสค่ะ อุปกรณ์ทำก็คือมีเขาเรียกว่า เนี่ยค่ะ ไขควง มี ค้อน แล้วก็มี น้ำใส่กระมังให้เต็ม นะคะ แล้วก็มี ผ้าขี้ริ้วเนี่ยผ้าขี้ริ้วนะคะวิธีทำนะคะ ไปแล้วก็ยัดลงไปให้แน่น ยัดลงไปให้แน่นเลยนะคะ ค่ะ แบบนี้เลยนะ ค่ะความแล้วก็ ใส่ฟอง ค่ะ แล้วก็ตอกลงไป ค่ะ ค่อยๆตอกนะคะ เดี๋ยวแตก ได้ยังคะ โอเค เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้โอ้โหนี่เราลวดลายสวยมากเลย แต่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เป็นกระถางธูป โอ้นี่ค่ะ ก็จะเป็นรูนะคะ เนี่ยเป็นรูทุกอย่างนะคะ เจาะ ให้เป็นรูนิดเดียวไว้เลี้ยงแคคตัสอันนี้ก็น่ารักมากเลย นะคะ เราไม่ได้ใช้แล้วค่ะ แล้วก็จะมาปลูก แคคตัสอันนี้นะคะ เตรียมไว้แล้ว แล้วก็จะมีอุปกรณ์มีดินนะคะ ขอทุกท่านที่ติดตามนะคะ มีความสุขค่ะเนี่ยเราปลูกอย่างนี้นะคะนี่ก็รอที่จะปลูก ค่ะ สวยงาม เนี่ยจะเปลี่ยนกระถางนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ในพอร์ตนี้ ค่ะ ประมาณเดือนสิงหาค่อยเปลี่ยนกระถางได้ นะคะ ขอทุกท่านโชคดี มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ